เฮ้ย ทำไมลอบเป็นแบบนั้นนะพี่น้อง เฮ้ย ไอ้ยา ไอ้ไรเข้ากินวะ พี่น้อง ไอ้ไรอะนี่ รอยเหยียบ ไอ้ไรวะ ฝีมือไอ้ไรอะนี่
ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็กับผม เอกวิถีคนหากินแบบบ้านๆ นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามครับผมนะครับ หลังจากที่ว่าสั่งลอบดักกบมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทั้งหมด 10 อันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าลูกปลานั้นมีพอไหมครับ เดี๋ยวใส่ลูกปลาสักอันละสักสี่ตัวห้าตัวนะครับ แล้วก็มีลูกปูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ทั้งหมด 10 อันครับ แล้วก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าอีมีไหม แต่ว่าหลังจากที่ผมเดินเล่นะครับ มีกบโดดนะครับ เป็นกบนากับกบคลองนะครับ มีโดดอยู่มั่งครับผม โดดลงน้ำนะ เป็นสายห้วยนะครับ สายห้วยริมภูเขาครับผมนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มดักกันเลยครับผม นี่ครับ ก่อนอื่นก็แลก่อน ลูกปลานะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมครับผม ลูกปลา ใช่ เป็นลูกปลาซิวครับผม นี่ครับ ปลาซิวแล้วก็ปลาหมอ ปลากำปลากนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดักกันเลยครับผม กับลูกปลาแล้วก็มีปลา นี่ครับ เดี๋ยวหัวเจ้า ถึงว่าตรงนี้ก็มันอยู่สวยนะครับ เหยื่อลูกปลาครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วครับเดี๋ยวผมก็ดักก่อนนะครับเพราะว่ายุงก็เยอะครับผมนะครับเดี๋ยวก่อนมาแลกันต่อเช้านะครับว่าอีได้กบสักกี่ตัวนะครับ ว่าอีได้กบสักกี่ตัวต่อเช้านะครับเดี๋ยวเรามาแลกันครับผมลุ้นพร้อมๆ ครับผมเอาใจช่วยด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้เราก็ดักก่อนครับผม สวัสดียามเช้าครับผม นะครับ วันนี้ก็ได้เวลามาแล่ลอบกบครับ หลังจากที่ว่าดักไว้เล็กว่านะครับ เล็กคืน ไม่รู้ว่าอีติดมั่งไหมนะครับ ตึงฝนตกทั้งคืนเลยเล็กคืน แซ็กๆ ทั้งคืนเลยครับ ตอนนี้พายุเข้าครับผม นิ่งกริบ แต่ว่าอันแรกนะครับ ไม่รู้ว่ามั่งไหม เนี่ย อะไรจุนๆ ก็ไม่รู้นะ แต่ว่า อะไรจุนๆ นะ อ๋อ ลูกปลาครับพี่น้อง ยังลูกปลายังเหลือเลยครับ อันแรกไม่ติดครับผม นะครับ อันแรกไม่ติด ลูกปลายังเป็นครับ เดี๋ยวไปแลอันถัดไปครับผม นี่เป็นลำห้วยนะครับ กบคลองก็เห็นได้ กบนาก็มีครับผม นะครับ อยู่ริมคลองริมเขา แต่ว่านั่นไง ไม่รู้ไอ้เข้ามั่งไหมครับผม นะครับ แลต้นไม้แล้วนี่ ตอนนี้เป็น 100 ปีแล้วมั้ง ผมว่าเป็น 100 200 ปีมั้ง ใหญ่นัดตอนนี้ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ครับ ริมภูเขา เงียบกริบเลย ไม่รู้ว่ามั่งไหม เงียบครับพี่น้อง เงียบ เงียบ ไม่ครับผม มีปลาอะไรติดมากันเนี่ย ปลากรังครับ ปลากรังเป็นช่อนภูเขาครับผม ติดมาตัวหนึ่ง ลูกปลาสูญไปสามสี่ตัวครับผม ไม่ติด โอเค เดี๋ยวแลเดินกันต่อครับ เดินบุกป่าบุกเขา มีแต่ต้นไม้เฒ่าๆ นี่แหละครับ ต้นใหญ่ๆ ที่อนุรักษ์ไว้ครับผม แถวนี้เมื่อวานโดดสามสี่ตัว ไม่รู้ไอ้เข้ามั่งไหมครับ เนี่ย ดักไว้ ไม่รู้ไอ้เข้ามั่งไหม เงียบกริบดิ
เงียบ เงียบเลย อ๋อ อะไรเข้ากินวะ เหลือปลาดีตัวเดียว หรือว่าออกได้ครับ เหลือปลาตัวเดียว ผมใส่ไว้เป็น10 ตัวนู้ ไอ้ยะ ออกได้อยู่ อ่ะ น่าเสียดายกันออกได้ ผมใส่ลูกปลาไว้เป็น10 ตัวพี่น้อง เหลือปลาดีตัวเดียวดิก โอเคเล่นอื่นโตครับ อันนี้ก็ลบเก่ง ไม่รู้ ไม่ อันนี้ก็เลือกปลาสองตัว มากกว่าหรือวะ นกได้อยู่ งงอ่ะพี่น้อง ผมใส่ลูกปลาไว้ก็เป็น10 ตัวเหมือนกัน แล้วได้เข้ากินว่าเลยออกได้ อียะ น่าเสียดายครับผม เล่นกันต่อครับผมยังเหลืออีก 4 อันรู้สึกว่า4 อัน 6 อันนะครับเดี๋ยวไปเล่นต่อครับ น่าเสียดายครับ มาละ เงียบกริบเหมือนกัน เงียบกริบเหมือนกัน ปลาอย่างเป็นครับ สองตัว เงียบครับผม อันนี้ไม่เข้าไม่เข้ากิน เดี๋ยวเล่นอื่นต่อครับผม เฮ้ย มันไม่ลบเป็นแบบนั้นนะพี่น้อง เฮ้ย ไอ้ยาไอ้ไรข้าวกินวะ นี่พี่น้อง ไอ้ไรอะนี่ รอยเหยียบ ไอ้ไรวะ ฝีมืออะไรอะนี่ ไอ้ยา เฮ้ย เบนเลยตึงปังเลยพี่น้อง ฝีมืออะไรวะ อย่า ตั้งเบนตั้งปังเลยอะ แบบว่ามันเหยียบบนเลยพี่น้อง คนเหรอ ก็มันตรงหน้ามีรอยตีนนะครับ แต่นี่ไม่ นี่อะ เสียดายแล้ว มีแต่รุ่นไม่ติดสักตัวตีอย่างนี้ นี่อะ เล่นอื่นโตครับ อุ้ยอะไรแบบนี้ เล่นโต นี่ก็เงียบ ฉุนบังที่โลก เงียบจี้เลย โอเค เดินต่อครับผม ลุ้นกันต่อ อันนี้รองจากอันตีอันสุดท้าย ลงไม้วะ ลูกปลาจ้า ไม่มีรอยตีนครับพี่น้อง <coughs> ลูกปลา ลูกปลายังคงอยู่ครับผม ไม่ก้าวครับไม่มา น่าไว้ลบไปเก่งลูกปลาเลย ลูกปลายังเป็นอยู่เลย โอเคเหลืออีกสองอันครับแล่นต่อ <laughs> นะครับ โอ้ยลุ้นกันทุกอันแต่ว่า เสียดายนะครับ ไม่ตัวไม่อยู่ไม่รู้เป็นปล่อยอะไรครับผม นะครับต่างๆเดี๋ยวเหยื่อก็ใส่ไว้เยอะนะ แต่หลานแต่ก็ เหยื่อหมดไปตั้งกี่อันนะสองอันสามอัน เหลืออีกอันนึงไงจ้ะปังเลยไม่รู้เลย เบนเลยกัน ถ้ารอยคนเหยียบมันก็ต้องมีตีนรอยตีน แต่นี่ไม่กับ ไม่รู้ไอ้ไรเลยบนเรือวูก็ไม่แน่ใจเพราะอยู่ริมโก้ครับผม โอเคเดี๋ยวเล่นต่อครับผมเลยอีกสองอันครับดุนกันต่อครับ เงียบเหมือนกันพี่น้องเอ้ย ปลามาในนี่เหรอ เงียบครับ มีปูกาวหนึ่งจองจามสี่ตัว เอาไปตุงเบ็ดปลาโจรว่าแบบนี้ โอเคยังเหลืออันสุดท้ายเดี๋ยวไปแลงครับผมลุ้นรอบสุดท้ายอันสุดท้ายครับ เดินบุกน้ำ อันสุดท้ายมันปื้อมั้งอะ เงียบเลยพี่น้อง เงียบเลย เงียบเหมือนกันครับ เฮ้ย ลูกปลาเกลี้ยงกริบเลยครับพี่น้อง ลูกปลาเกลี้ยงกริบเลย อันนี้ผมใส่ไว้เป็น 20 กว่าตัว หมดไม่เหลือเลยอะลูกปลา รั้วก็ไม่ได้รั้วนะพี่น้อง ไอ้ไรวะ ถึงรอยตีนกบก็เยอะนี่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าตกลักกันแล้วนะ พี่น้อง เฮ้ย หมดเลยพี่น้องเอ้ย เหนื่อยใจเลยเห็นว่าตอนนี้ โอเค ไม่ปลื้อครับ สำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆ นะครับ ฝากกดติดตามครับผม ช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆ นะครับ และท่านใดที่ว่าหากินแบบนี้ครับ อย่าไปลักของเพื่อนนะครับ เขาก็ต้องการทำมาหากินเพื่อไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับ อย่าลักครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ว่าไปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ